สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้ ช่างประจำมีงานขั้นด่วนมานะหนึ่งองค์นะฮะเป็นพระสุโขทัยปางสมาธินะครับ สุโขทัยปางสมาธินะฮะ ขนาดหน้าตัก5 นิ้วนะฮะขอด่วนนะครับ หิน เขียวอินเดียนะฮะหินหยกเขียวอินเดียอย่างที่เขาบอกนะครับ บางคนก็เรียกกันอย่างนั้นนะครับ ขนาด5 นิ้วนะฮะ สุโขทัยสมาธินะฮะ ต้องการลัดคิวด่วนนะผมไม่รู้ว่าจะเอาไปให้คนสำคัญที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับ ครับผมตอนนี้ พระ สุโขทัย5 นิ้วเราขึ้นรูปได้ขนาดนี้แล้วฮะตอนนี้ได้40% แล้วครับผม ลูกค้าขอด่วนมานะฮะ ตรงนี้ขอด่วน ตอนนี้ก็ 40% แล้วนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ องค์ขนาด5 นิ้วนะมันใช้เวลาไม่มากนะฮะก็ประมาณ ทำจริงๆก็ประมาณ วันครึ่ง วันกว่าๆนะฮะถ้าไม่มีธุระไปไหนฮะ ถ้ามีธุระก็2 วัน 3 วันกว่าจะเสร็จ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็เย็นมากแล้ว5 โมงกว่าแล้วนะฮะครับผม วันนี้ฝนตกแน่นอนครับเพราะมืดครึ้มทั้งวันครับผม อากาศก็เย็นสบายดีนะฮะ ที่เชียงรายนะผมอยู่อำเภอแม่สายนะครับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ อากาศจะเย็นทางเหนืออากาศเย็นสบายฮะ ถึงเวลาแดดร้อนก็ร้อนนะครับร้อนมากๆทำงานไปด้วยเหงื่อไหลไปด้วยนะฮะ เอาละครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ นี่ครับผม สุโขทัยสมาธิ5 นิ้วนะฮะหินเขียว อินเดียนะครับ นี่ก็พอ 50% แล้วครับ เดี๋ยวผมไปทำธุระข้างนอกแป๊บนะฮะ ไปเอาพระ ไปเอาพระที่สั่งเข้าไว้นะฮะพระอุปคุตเป็นทองเหลืองนะฮะที่จะนำไปถวาย ก่อนเข้าพรรษานี้นะฮะ เดี๋ยวไปทำธุระข้างนอกเดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันต่อนะครับ ครับผม กับช่างบ้านนอกฮะช่างนิกร ผลงานก็ประมาณนี้นะครับ 50% แล้วครับ เดี๋ยวตอนบ่ายมาลุยกันครับ ครับ เมื่อกี้ผมไปทำธุระมานะฮะไปเอาพระอุปคุตที่ทาง ขนส่งแจ้งมานะฮะ เพื่อนำมาถวายวัดนะฮะ ขนาด9 นิ้วนะฮะเป็นทองเหลืองหล่อ มาต่องานที่ผมทำเนี่ยฮะตอนนี้ก็ 80% แล้วครับผม แต่ตอนนี้5 โมงกว่าแล้วฮะ อันนี้รู้สึก ปวดหัวนิดหน่อยนะฮะ ตุบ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 เลยนะ พัก ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อฮะขนาด5 นิ้ว นานๆทำทีนะ5 นิ้วนี่ครับ ครับ เดี๋ยวรอติดตามกันดู นะครับผม สวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้อัปเดตงานล่าสุดนะฮะสุโขทัย5 นิ้วนะฮะ หินเขียวอินเดียนะครับ เนี่ย ที่ถืออยู่นะ ขั้นตอนในการแกะสลักนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปในจะเป็นขั้นตอนในการส่งขัดเงานะครับผม นี่นะครับ จะวางให้ดู นี่นะครับ นี่ขนาด5 นิ้วนะฮะ สุโขทัย ปางสมาธินะครับขนาด5 นิ้วหินเขียวอินเดียนะครับ ถ้าเทียบกับมือแล้วก็ ขนาดไม่ใหญ่นะไม่เหมือน9 นิ้วนะ เพราะฐานที่ท่านเห็นอยู่นี่คือฐาน9 นิ้วนะฮะ ใหญ่มากนะครับ เปรียบเทียบ ครับผม อย่าลืมนะฮะทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทางช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ กดติดตามกันเยอะๆนะฮะ เพื่อที่จะไม่พลาด คลิปต่อไปที่ผมอัพลงนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับ เพื่อฝากผลงานไว้กับพุทธศาสนา สืบไปนะฮะ อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะช่างบ้านนอกนะฮะแต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ จะฝึกฝนฝีมือบ่อยๆนะครับ นี่ผมอัพคลิปลงก็ลืมไปนะทำเป็นแนวตั้ง จออาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ อย่าลืมกันนะฮะถ้าใครสนลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ จะโทรมาหรือจะทัก ทาง Facebook มาก็ได้นะฮะทาง Facebook ก็นิกรช่างแกะสลักพระพุทธรูปนะครับผม ถ้า เบอร์โทรก็ 0655431923 นะฮะ ยินดีให้คำปรึกษาตลอดเวลานะครับผม เรามีหินให้ท่านเลือกหลายอย่างหินเขียวอินเดียหินขาว หยกจีน หินดำ หินเขียวน้ำโขง นะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือหินดำนะฮะนี่ครับนี่หินดำนะ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม